สวัสดีจ้าบ้านฉันสวรรค์บนดินน้องพองไปสวัสดี FC เลยถึงเวลาลงงานอีกแล้วจ้าพี่น้องมาถอนกระเทียมกันเด้อผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าบ้านฉันสวรรค์บนดินจ้าพี่น้องไปกันจ้าโหนกันยาวๆไปจ้า เรียกให้ยังดีหอมดู หัวกลมมาก เป็นด้วยแล้ว
ว่าอันขวาหันมาเป็นตาคือเดินขึ้นมาสุดนะ มันเห็นมันคือว่ามันคือที่ขึ้น
นี่จ้าพี่น้องมัดแล้วก็มาสั่งกิโลเนาะไปค่ายพี่น้อง3 โล 100 3 โล 100เนาะพี่น้องจ้า สั่ง3 โล 3 โลแล้วล่ะ3 กิโลจ้า ตายแล้วไม่ตลก3 กิโล นี่ ผมมัดกับมาตรฐานนี่จัง3 จุก 3 โล ใช่ น้อยใหญ่ก็คะกันไปจ้า อันนี้บันไดจ้า3 โลครึ่งบันไดจ้า ขาดหุ่นจ้า บันไดจ้าต้องเอาออกจ้า โอ้ย
โกนขนาดนั้นนะ จะได้ เออ อย่างเป็นหน้าเป็นไร ขึ้นน้อยจอยนะ
เออ โอ้ยงามจังเลย คนน่ะแปลกใจเขาจะไปห้ามมากระเทียมโด่งแล้วว่ากระเทียมให้ไปลกกระเทียมโด่งให้หาเนาะโอ้ย
ก็เป็นอย่างเดิมไม่จริง ก็มาฟังไม่ติดเรื่องตัวอย่างเดิม จ้าหาตัวอย่างไม่ได้เลือกเลยมันบ่
แม้แต่ใบก็ยังบ่ยักเลยเลย
นั่น มีบ้ามีกระลำเลยแต่อย่างไม่ยักเลยเลย คุมไหมเหรอ ตัวแตกตัวแตน
กินน้ำก่อน
ไอ้เก๊กลืมเด้อ หมอสั่งฮักเด้อ
ก็บอกว่ายายเยก็บอกไปเขาจะน่ะปิดแล้วเขาบอกว่ามันแล้วอยู่4 นาทีเจ้าก็ไปแม่นะ
ไปไปลุก เร็วๆหับมาเฮียม ก็บ้านโอเดอเขานะ
ไปแม่ปะเนี่ยนะก็ค่อยบอกว่ามันได้อีฮอด20แล้วนะอี 4 นาทีนะ
เนี่ยหับล้านหับไป
อึบ อึบเออ บ่ได้มากไม่ยาวก็เอาไปเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันแห่แล้ว โอ้ยมันลำยาว ยาวกระโดงเอง
เป็นหัวบ่
เป็นรู้
ก็มันงามไง มันก็มีบ่งามบ่มางาม คนไหนอยากกินหัวใหญ่ๆก็ไปซื้อกระเทียมบ้านใหม่นู่น คนไหนอยากกินใหญ่ๆก็ไปซื้อกระเทียม
มีเม่นจริง
กระเทียมจีนนะ ใหญ่ดี ก็หาที่มีเหลือไหมกระเทียมอ่ะ ตาดีอ่ะ ยังไม่หมดเลย ไม่ตลกเลย ไปกูเลยไม่ได้อย่ามาพูดกันเลย ซื้อตรงนั้นมีห่อแล้วอยากเก็บห่อของเรา โอ้ต้องแบบเลย แล้วผักหินก็ใหญ่อยู่ตรงนั้นดี เอาอีกแล้วไม่ มาติด เอาอีกเนี่ย มาชิ้นนึง300
เอาให้แน่
เอาได้
3 โล
อันนั้นละทุ่มไปอยู่หนัง100หนะอย่าอารมณ์
อ๋อได้ติ
ของแม่นั้นห้อยดอง
อันไหนอันนี้
ไงเนี่ยไปทุ่มนึงก็เอาไปสี่อันนึงมัดนึง
ไม่อยากให้ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
เอาไปครับพวกอะไรทุ่มนึงเอาไปค่าแรง100
เออ โอเค โอเค
คือออมูลมาก่อนไอ้ไม่ดี
เจ้า อ๋อก็เขาออกมาเอา
นี่ว่าผู้ใหญ่ที่เหาะเนี้ยไออาห้ามแบบเนี้ย เอาเบิดซ่อนหุ่น
เออบอกห้าม
เออ
ห้ามโอ้ยบ่มีเหรอวะ
เอาเพื่อนหนูเดี๋ยวนี้
เอาเด็กส่วนแล้วให้ไป
เอา
เที่ยวเสียได้มากู
เสียดิ
มีเท่าไหร่ฮันพี่เอาหมดเลยฮัน
เห็นนั้นก็เอาไปค่ายต่อก็ได้กำไร อลังการ
แมน มีวัดเขากลับมาบ่
แล้วมันหุ่นดีนะ
มันโหน
ก็จะปีตาสาก็ยังอยู่คือเก่า
เอาโลด เอาโลดมันอยู่เอาหาเอาตั้งอย่างไป อยู่เอาสามอยู่สามเลย
ไหวเนาะ นะ
แต่ไม่แน่มา
เยี่ยมป่าของ
เนี่ย
อาย อาย
เออ ถ้าเกิดเอาเนื้อบงเนี่ย น้ำเปียกสลีปลาเนี่ยใส่น้ำไล่กะ
มันลกไปได้ที่ของ
ลบไปได้เลย
ไร
กันหา อัน ตั้งๆมันก็ลบไปได้อันนั้นตัดปุ๊บโหลด
เที่ยวมันไหล
อืม
ใบ มันก็เก็บไว้เท่านี้ อันนี้มันอันนั้นเหมือนกัน นั่นเป็นอย่างที่มันเปื่อยไง
อันนี้เขาเฮ็ดหยังนะปู่คะ
ไป แล้วแต่ห้าใบ
เอาแล้วเนาะจ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้าพี่น้อง ภารกิจวันนี้เสร็จเรียบร้อยจ้า